เอ้ยมาเบิ่งส่วนผสมกันพี่น้อง คุณนะ ส่วนผสมกันมีตะไคร้ ข่า แล้วก็อิหยังบักพริก เห็ดถั่วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักนี่แล้วก็ ใบโหระพา นี่พี่น้องเอ้ย นี่คือเครื่องปรุงพี่น้องสำนั่นละ แล้วก็น้ำใบยานาง นี่ ผู้แม่ ผู้แม่กำลังตำบักพริกอยู่ บักพริกกับไอ้ กระเทียมพี่น้อง
กระเทียม
นี่ ปาดใส่เลยพี่น้องเอ้ย หัวหอมพี่น้อง นี่
เฮาบ่มีหัวหอมน้อยเฮาเอาหัวหอมใหญ่ใส่ข้างเทิงบ่มีเด้
นี่พี่น้อง
โซ่
อันตัว
เฮาก็ตำหั่นตัวบัด
ตามมานะ
ตำใส่ที่บ่ได้ใส่แกง ตำใส่แกงหั่นล่ะ
แกงใส่ใบยานางนะพี่น้อง อันนี้เรามาลวกเห็ดพอสะดุ้งสิพี่น้องเอ้ย นี่ล้างเสร็จแล้วเราก็มาลวกให้ ลวกแล้วก็ล้างคือลวกเขาล้างทำความสะอาดมันนะพี่น้องนี่
ผักก็แล้วเฮ็ดแกงเลย แกง
ได้ละพี่น้องพอนี่ละ สันตัว
มันต้องทุบก่อน
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งน้ำร้อนเด้อพี่น้องเราสิมาแกงเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ใส่เห็ด
ใส่เลยไปเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ใส่อิหยัง
ค่ะ โอ้โหเลย
เอาเลยพี่น้องก่อนอื่นเลยนี่ โอ้ย
Is it clear for me?
นี่ใส่น้ำยานางพี่น้องเอ้ย
อะไรลูกเอาเชือกเหรอ
ก่อนอื่นเลยพี่น้องเอ้ยตั้งน้ำยานางเลยพี่น้องใส่น้ำยานาง
ใส่ อืม
วันนี้ก็ใส่นี่เครื่องเฮานี่เฮาตำไปพี่น้อง มักพริกกระเทียมกับหัวหอมพี่น้องเอ้ย นี่
ค่ะ
แล้วก็ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้ หุ่นเด้
ใส่
แล้วก็ยังอีก
เอาผักใส่แน่
ใส่เลยตีทีเดียวเลยตีนะ
อืมผักให้มันสุกก่อนในลูก
อืม
ใส่เลย
นี่ผักอย่างบางเนี่ย
นี่แหละคล้ายๆก็จังบวบๆนี่แหละ ใส่ลงไป ให้มัน
ซูกินี่หรือว่าซีผักอย่างวะ
อ่าเรียกว่าสุกินี่
เหรอ
อืม
นี่ ร้อนมันเดือดพี่น้อง นี่ฟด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 เอาพี่น้องลองดู หอมอีกเด้พี่น้องเอ้ย คุณนะหอมทั้งใบยะนางหอมทั้งกระข่าตะไคร้
ใส่เครื่อง เครื่อง เครื่องมัน
อ่าบัดนี้เรามาทำการใส่เห็ดพี่น้องนี่ที่เราต้มตำหั่นละ เอิ้นเอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ดูเห็ดอะ
ใส่เห็ด
ขาว หลดยวด
เอาน้ำใส่อีก
อืม ผสมน้ำน้อยนึง
เขาจะเป็นแกงเอาน้ำใส่อีก
เออ ใส่อีกอ่าไป
เรียบร้อย
แล้วพี่น้องมึงดู
แกงเห็ดถั่ว
นี่
เอานี่ใส่น้ำ
อ่า
ผักอืม
ใส่ผักน้อยนึง
ใส่แต่เห็ดถั่วหลาย
เนาะ อันนี้ก็ใส่มาเลยพี่น้องเอ้ยลูกโดดนี่ เดี๋ยวเราสิมาปรุงมาเนี่ย อ่ะ
ใส่รสดี
หุ่นรสดีข้าวเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาร้า
หุ่นน้ำปลาร้าเพิ่นนะ ผงชูรสเนาะ ถั่วเพิ่นนะ ถั่วนะนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เพิ่นนะ คนมันนะผสมกันพี่น้องเอ้ย
อืม
คนนะ เพิ่งเห็ดตัวขาวอดหยวดตัวพี่น้องเอ้ย โอ
นี่ละเขาเรียกว่าแกง
้ พี่น้องพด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 พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินหอมข้าวหอมเนี่ย หอมทั้งปลาร้าหอมทั้ง ตะไคร้มะกรูด มะกรูดมะกรูดปะ
ใส่แต่ตะไคร้ค่ะ
มะกรูดไม่ได้ใส่เต้
อืม
หอมไม่ดีละ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย
เอา นี่
ผักอีตู้ใส่เข้าไปมาเนี่ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาสดหอนๆน้ำกันพี่น้อง นี่ คุณน่าเห็ดอ่ะ นุ้ย เสร็จแล้วนี่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเนี่ยสดหอนเห็ดหวานๆพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวนี่แซ่บคักแซ่บแน่ คุณนะ ไปแล้วพี่น้อง